You drink?
เหนียงกันตลอดทางพี่กับน้องเหนียงกันถือของ บอกว่าให้ถือของ แต่เอาไปใส่รถเดี๋ยวจะพากันไปซื้อ อันเฟรนช์ฟรายพี่น้องไปซื้อชิป นานๆทีพี่กับน้องเขามาช้อปปิ้ง ได้อหย่างแน่ เบิ่งน้ำเด้อข้ามถนนน่ะ ไป เอาไปไว้รถแล้วเราจะค่อยไปต่อ <laughs> อยากจะซื้อของมากกว่านี้ แต่สงสารดูเงินในกระเป๋า แล้วไม่เอื้ออำนวยแก่การช้อปปิ้งพี่น้องขาไปซ้ำๆเพราะได้มันอยู่ดอก ไป เอาของไปไว้รถก่อน แล้วต้องคอยไปต่อ อยู่สิเอาอหย่างเพราะว่าอยู่ได้กินซูชิแล้ว บ่ได้เด้
I already done it.
เอาของไว้นี่ โนกระเป๋าบ่เอาไว้บ่ กระเป๋าอยู่บ่เอาไว้บ่ เข้ามา ปิดลงดีๆ กวนประสาทอีหลีลูก ค่ะ
Close it, you idiot.
จกเลยซะล่ะจก ซัมซอนเร็วๆ